สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูวลัยลักษณ์มณีรัตน์หรือครูพี่น้อยค่ะ เป็นครูผู้สอนระดับชั้นอนุบาลสามค่ะ อาบน้ำแล้วสบายตัว สระหัวแล้วสบายผม ขัดเล็บให้มันแหลมคมปากหอมน่าดมเพราะว่าหนูแปรงฟัน อดีดีดิวอดีดีดิวอดีดีดิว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  ค่ะเมื่อกี้ที่พี่น้อยร้องไปนะคะก็คือเพลงอาบน้ำค่ะเด็กๆค่ะ ค่ะหน่วยสุขนิสัยที่ดีนั้นเด็กๆควรปฏิบัติตนให้ถูกต้องนะคะและปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอค่ะและจะช่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเจริญเติบโตตามวัยมีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ อ่าการมีสุขนิสัยที่ดีนั้นมีอะไรบ้างเจอกันค่ะ ค่ะหนึ่งเลยนะคะการดูแลสุขภาพไม่ให้เจ็บป่วยการดูแลสุขภาพไม่ให้เจ็บป่วยนั้นหนึ่งเลยค่ะคือสวมผ้าสวมเสื้อผ้าที่สะอาดค่ะเด็กๆค่ะการสวมเสื้อผ้าที่สะอาดก็คือสวมเสื้อผ้าที่ซักแล้วนะคะและไม่ใส่เสื้อผ้าซ้ำค่ะต่อไปคือการดูแลสุขภาพไม่ให้เจ็บป่วยมีอีกอย่างหนึ่งค่ะคืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะคะสภาพแวดล้อมที่ดีนั้นก็คือ ในบ้านต้องสะอาดค่ะปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยนะคะค่ะบริเวณบ้านก็เช่นเดียวกันนะคะ ควรจะสะอาดสะอ้านและไม่มีแอ่งน้ำ ที่ซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคได้ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเด็กๆไม่ควรออกไปตากฝนนะคะ อย่าออกไปนอกบ้านถ้าฝนตกอย่าออกไปนอกบ้านนะคะเด็กๆค่ะและถ้าสำคัญจำเป็นจริงๆนะคะ เด็กๆก็ควรกางร่มค่ะใส่เสื้อกันฝนหรือสวมหมวกให้เรียบร้อยค่ะและอย่าไปคลุกคลีกับผู้ป่วยผู้ป่วยนะคะถ้าเห็นใครป่วยก็ ไม่คลุกคลีเขานะคะและ ถ้าจำเป็นจริงๆเด็กๆควรสวมแมสให้เรียบร้อยนะคะ และการดูแลรักษาร่างกายให้สะอาดนะคะเมื่อร่างกายเราสะอาดและก็ และจะทำให้ร่างกายเราไม่เจ็บป่วยได้ค่ะ ค่ะต่อไปค่ะคือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะหรือ อ่ารับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นั่นเองค่ะหลักห้าหมู่นั้นมีอะไรบ้างไปเรียนรู้กันค่ะ หมู่ที่หนึ่งค่ะคือโปรตีนประกอบด้วยค่ะเนื้อนมไข่และก็ถั่วค่ะ หมู่ที่สองค่ะคือคาร์โบไฮเดรตนะคะที่ประกอบด้วยข้าวแป้งน้ำตาลเผือกและมันค่ะเด็ก หมู่ที่สามค่ะคือเกลือแร่หรือแร่ธาตุค่ะประกอบด้วยพืชผักต่างๆค่ะ หมู่ที่สี่ค่ะคือวิตามินค่ะวิตามินที่ได้จากผลไม้ต่างๆค่ะ หมู่สุดท้ายค่ะคือหมู่ที่ห้าค่ะคือไขมันนะคะไขมันที่ได้จากพืชและสัตว์ค่ะ ค่ะ หน่วยสุขนิสัยที่ดีหัวข้อต่อไปนะคะคือการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการเจ็บป่วยค่ะทำยังไงบ้างคือการดื่มน้ำอุ่นนะคะ ทำให้ร่างกายอบอุ่นค่ะและ รับประทานอาหารให้ตรงเวลานะคะ ค่ะเด็กๆไม่ควรออกไปเล่นนอกบ้านนะคะและกลางคืนก็เหมือนกันค่ะต้องนอนหลับให้เพียงพอนะคะเพื่อร่างกายแข็งแรงค่ะเด็กๆอ่าและก็รักษาร่างกายให้อบอุ่นเสมอนะคะ ดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิปกตินะคะอ่าแล้วก็ถ้าเราไม่สบายจริงๆนะคะเด็กๆการเราเราต้องมีเจ็บคอใช่ไหมคะมีไออย่างเงี้ยเราไม่ควรไอหรือไม่ควรไอออกไปนะคะเราต้องใช้ภาชนะปิดปากหรือแมสสวมไว้ค่ะเพื่อความปลอดภัยของคนรอบข้างนะคะ อ่าและสำหรับตัวหนูด้วยค่ะ ค่ะหัวข้อต่อไปนะคะคือการทำความสะอาดร่างกายอย่างถูกวิธีค่ะอย่างเช่นอาบน้ำให้สะอาดนะคะล้างหน้าให้สะอาดค่ะเด็กๆค่ะ ค่ะแล้วก็แปรงฟันเช้าเย็นนะคะ แปรงฟันทุกวันเพื่อฟันแข็งแรงค่ะและ ล้างมือตัวเองให้สะอาดล้างมือบ่อยๆนะคะยิ่งช่วงนี้ค่ะ เชื้อโรคเยอะนะคะเด็กๆต้องหมั่นล้างมือสม่ำเสมอค่ะค่ะหัวข้อต่อไปนะคะคือการรักษาความสะอาดเครื่องแต่งกายค่ะ เราต้องใช้ภาชนะที่สะอาดนะคะแต่ไม่ใช้ภาชนะร่วมกับผู้อื่นนะคะ และไม่ใส่เสื้อผ้าซ้ำค่ะใส่เสื้อผ้าที่ซักใหม่สม่ำเสมอนะคะและไม่เช็ดสิ่งสกปรกบนเสื้อผ้าเลยค่ะเพราะว่าจะทำให้เสื้อผ้าสกปรกได้ค่ะ ค่ะเด็กๆคะเรามาดูอุปกรณ์ทำความสะอาดร่างกายกันค่ะว่ามีอะไรบ้างหนึ่งเลยค่ะสบู่ค่ะครีมอาบน้ำใช้สำหรับอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดกันนะคะสองค่ะยาสระผมสระให้สระผมใช้สำหรับสระผมให้สะอาดสะอาดสะอาดนะคะ สามค่ะเด็กๆคะยาสีฟันแปรงสีฟันใช้สำหรับแปรงฟันค่ะ เด็กๆอย่าลืมแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งนะคะเพื่อฟันสะอาดและแข็งแรงค่ะ ค่ะเด็กๆคะหน่วยสุขนิสัยที่ดีก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ครูพี่น้อยขอฝากเด็กๆทุกคนดูแลสุขภาพค่ะ รักษาความสะอาดของร่างกาย สวมเสื้อผ้าที่สะอาดกันด้วยนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของเด็กๆเองนะคะ ด้วยรักและห่วงใยจากครูพี่น้อยค่ะ สำหรับหน่วยนี้นะคะ พี่น้อยมีกิจกรรมที่ดีมาฝากเด็กๆค่ะ ชื่อกิจกรรมสุขนิสัยที่ดีค่ะ พี่น้อยจะให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปหรืออัดคลิปวิดีโอส่งพี่น้อยค่ะอ่านะคะ จะให้เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ค่ะทำความสะอาดบ้าน เช่นค่ะ กวาดขยะค่ะเด็กๆถูบ้านนะคะ เก็บของให้เข้าที่เข้าทางค่ะ หรือช่วยคุณแม่ล้างจานก็ได้นะคะอ่าเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ส่งมาให้คุณครูและพี่น้อยดูกันค่ะขณะขณะเด็กๆทำงานนะฝากไว้นิดนึงค่ะ ให้ผู้ปกครองช่วยดูแลด้วยนะคะ และอย่าลืมส่งคลิปและถ่ายรูปมาส่งพี่น้อยดูนะคะ ค่ะสำหรับหน่วยนี้นะคะ ได้จบลงไปแล้วค่ะเด็กๆครูพี่น้อยขอฝากเด็กๆไว้นิดนึงนะคะ ให้เด็กๆหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ให้เด็กออกเมื่อออกนอกบ้านนะคะ อย่าลืมสวมแมสให้เรียบร้อยนะคะ และหมั่นดูแลสุขภาพให้ร่างกายให้แข็งแรงไว้สม่ำเสมอนะคะเด็กๆค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ